สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาบอกเทคนิค แล้วก็จะมาแนะนำสำหรับคนที่จะฝึก ollie บนแบงค์บนเนินหรืออะไรก็ตามนะครับ เพราะว่ามีหลายคนถามเข้ามานะครับ แต่ว่าหลายคนที่จะเล่นท่านี้ก็คงมี basic จากการ ollie กับพื้นได้ดีพอสมควรแล้วนะครับ ollie บนเนินนะครับ มันก็ไม่ใช่เรื่องยากที่เราจะทำไม่ได้นะครับ แค่บางคนนะครับยังจับจังหวะหรือว่ายังจัดเวลาย่อไม่ถูกนะครับ เราไปดูกันว่าเราต้องทำยังไงนะครับ
Okay.
และเทคนิคเวลา ollie บนเนินนะครับ จังหวะที่เราไหลขึ้นมาก่อนจะขึ้นเนินนะครับ ตัวเรานะครับจะต้องเตรียมพร้อมที่จะ ollie ก็คือต้องย่อเตรียมพร้อมไว้นิดนึงนะครับ ไม่ใช่แบบขึ้นมาบนเนินแล้วมาย่อ ollie บนเนินนะครับ อย่างนั้นจะทำให้เราเสียจังหวะ แล้วเราก็จะ ollie เบี้ยวหรือ ollie ไม่ได้นะครับ การ ollie ทุกอย่างเหมือนกับพื้นเลยนะครับผมไหล่ตรง ollie ไปข้างหน้าครับ อย่าคิดว่าเรา ollie ขึ้นลงอย่างนี้นะครับผมว่า ollie ไปข้างหน้าเหมือนเรา ollie ข้ามของหรืออะไรสักอย่างนะครับ แล้วก่อนที่จะ ollie บนเนินครับ ผมจะมองขอบนี้นะครับ เป็นเหมือนขอบพวกของที่เราต้อง ollie ข้ามครับเหมือนตอนที่เราฝึกกับพื้นเรา ollie ข้ามเส้นอะไรอย่างนี้นะครับหลักการเดียวกับการ
Okay.
ollie ข้ามของเลยนะครับ อีกเทคนิคหนึ่งนะครับ ที่ผมใช้อยู่ตลอดเลยนะครับ ให้เราเอนตัวนะครับ ให้เข้ากับองศาของเนินนั้นๆนะครับ คือแบบเอนหลังนิดนึงนะครับ ไม่ก้มหน้าหรือกดไหล่มากเกินไปก่อนขึ้นเนินนะครับ ผมจะเอนตัวออกมาตามองศาเนินเลยครับ พยายามทำกับพื้นให้ชินก่อนนะครับ ผมต่อไปเวลาเรามาเล่นกับเนินอะไรพวกนี้นะครับ เราจะทำได้ง่ายขึ้นอีกเยอะเลยนะครับผมครับผมสำหรับคลิปนี้ก็อาจจะเป็นคลิปสั้นๆ ไว้สำหรับเป็นอีกหนึ่งแนวทางสำหรับคนที่เริ่มฝึกท่า ollie บนเนินนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมยังไงก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ และเดี๋ยวเราเจอกันคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับผม แล้วเจอกันครับ